สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แนะนำวิธีการแก้ไขปัญหา เตาแม่เหล็กไฟฟ้ายี่ห้อ PowerPac นะครับซึ่ง มีปัญหานะครับแล้วก็โชว์ Error Code E4 นะครับ สำหรับเตาแม่เหล็กไฟฟ้านี้นะครับก็เป็นของเพื่อนบ้านนะครับซึ่งเขาก็ไหว้วานแอดมินให้ช่วยตรวจเช็คให้นะครับ สำหรับสภาพภายในของเตาตัวนี้นะครับเมื่อเปิดออกดูนะครับก็ต้องถึงกับอึ้งนะครับตะลึงนะครับเนื่องจากว่ามีแมลงสาบตัวเล็กๆซ่อนตัวอยู่เยอะมากนะครับแล้วก็มีทั้งไข่มีทั้งอึนะครับที่วางไว้บนแผ่นบนแผงควบคุมนะครับซึ่งสกปรกมากนะครับแผงควบคุมค่อนข้างจะสกปรกนะครับ อันนี้นะครับคือสภาพหลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับแนวทางในการตรวจเช็คนะครับก็ ทำการคลายน็อตเนี่ยนะครับ น็อตที่ยึดทั้งหมด ออกนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่ทำให้ดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการเปิดฝาออกมานะครับ อันนี้นะฮะ หลังจากเปิดฝาออกมาเราก็จะเห็นโครงสร้างซึ่งโครงสร้างภายในนะครับก็จะมี control card นะครับซึ่งก็จะ มีสายแพรพ่วงไปยังหน้าปัดตรงนี้ นะครับ อันนี้คือสายแพรนะครับแล้วก็วิ่งมาที่ connector ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีขดลวด ซึ่งเอาไว้ สร้างสนามแม่เหล็กเพื่อ ใช้ในการเหนี่ยวนำไปยังกระทะหรือหม้อนะครับเสร็จแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ2ตัว ตัวหนึ่งก็ detect หม้อหรือกระทะนะครับว่ามีหม้อหรือกระทะ มา วางหรือเปล่าส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ เช็คอุณหภูมินะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นแผง power supply แล้วก็ power board นะครับ วิธีการนะครับก็ถอดตรงนี้ก่อนนะครับ ถอดสายแพรนี้ออกนะครับแล้วก็ เอาตรงนี้ แยกออกไปนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมแสดงให้ดูแล้วตอนต้นคลิปนะครับ ผมถอดมาเช็คเรียบร้อยนะครับก็ปรากฏว่า มีแมลงสาบเพียบเลยสำหรับเครื่องนี้แล้วก็แมลงสาบก็ขี้ไว้เต็มเลย ซึ่งผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการถอดน็อตนี่นะครับ ซึ่งก็จะมีน็อตยึดอยู่ 3 ตัว นะครับหลังจากถอดตรงนี้มานะครับ มันก็จะมีสายเซ็นเซอร์ ก็ต้องทำการถอด สายเซ็นเซอร์นี้ออก สำหรับตรงนี้นะครับก็ไม่ต้อง กังวลนะครับเนื่องจากว่ามันมีร่อง ที่ชัดเจนนะครับถ้าสลับสายมันก็จะ เสียบไม่เข้านะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ขั้วต่อ ที่ออกจาก IGBT นะครับ สำหรับจุดนี้นะครับก็ แผงวงจรนี้นะครับก็จะมี ไฟ นะครับจุดที่รับไฟ input เข้ามาเป็น 220 โวลต์นะครับมีฟิวส์นะครับเสร็จแล้วก็ ทำการแปลงจากไฟฟ้ากระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับหลักการเหมือนกับอินเวอร์เตอร์ที่ใช้ควบคุมมอเตอร์นะครับแต่ว่าอันนี้เป็น เหมือนเป็นอินเวอร์เตอร์1เฟสแล้วก็เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ความถี่สูงนะครับ หลังจากนั้นนะครับแปลงจาก DC นะครับ ก็จะมีพวก Smooth DC นะครับมี capacitor ต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมี IGBT อยู่ 2 ตัวนะครับติดตั้งอยู่ที่ Heatsink นี่นะครับใต้ Heatsink เนื่องจากว่า IGBT ต้อง switching ด้วยความถี่สูงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการระบายความร้อนแล้วก็จะมีพัดลมที่ระบายความร้อน พัดลมก็รับไฟจากตรงนี้นะครับ สำหรับส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็นส่วนของ วงจร control แล้วก็วงจร feedback นะครับก็จะมีการ detect อุปกรณ์ต่างๆนะครับ detect อุณหภูมิ detect วัสดุที่มาตั้ง บนแผ่นความร้อนนี่นะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนของ control สำหรับตัวนี้นะครับที่มีปัญหานะครับ ก็จะเป็น ค่าความต้านทานตัวนี้นะครับ ซึ่งผมเอามิเตอร์วัดดูปรากฏว่า ตามแผ่นปริ้นเนี่ยนะครับเขียนไว้ว่าค่าความต้านทานตัวนี้ควรจะมีค่า 3,330 K โอห์มนะครับแต่ เมื่อสักครู่ผมเอามิเตอร์วัดดูแล้วปรากฏว่า มันขาดนะครับค่าความต้านทานตัวนี้ขาดค่าไม่ขึ้นนะครับ และหลังจากที่ทำการเปลี่ยนค่าความต้านทานตัวนี้แล้วนะครับก็ใช้งานได้ดังที่เห็นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น IC ที่ใช้ ประมวลผลนะครับ ใช้ในระบบ control สำหรับค่าความต้านทานที่ผมเปลี่ยนนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็มีค่าความต้านทาน 330K ขนาด 1 วัตต์นะครับ ตอนนี้จะลอง on ดูนะครับ หลังจาก on หน้าปัดก็ แสดงผลเป็นแบบขีดๆทีนี้จะลอง on แบบ manual นะครับใช้ระบบ manual นะครับใช้โหมดซุปนะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมา 1,600 นะครับ 1,600 วัตต์นะครับตรงนี้นะครับถ้าเลือกไปที่โหมดนี้นะครับต้มน้ำก็จะไปที่ 2,000 วัตต์ แต่ถ้าเลือกมาที่ตรงนี้นะครับก็จะเหลือ 300 วัตต์นะครับ power เหลือ 300 วัตต์อุณหภูมิเหลือ 60 องศา ซุปตรงนี้ 180 องศาอุณหภูมิ วัตต์ 1,600 วัตต์นะครับส่วน ต้มน้ำนะครับก็ 200 กว่านะครับ ตอนนี้นะครับ ใช้งานได้นะครับ จะเห็นว่าน้ำเดือดแล้วนะครับเมื่อสักครู่นะครับอาการก่อนหน้านี้นะครับก็คือเมื่อทำการ on นะครับ ก็คือหลังจากที่ทำการ on สวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วถ้าเลือกโหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น auto หรือ manual นะครับ ไม่ว่าจะเลือกตรงไหนก็ตามนะครับฝั่งไหนก็ตาม ก็ จะ on ได้ประมาณ 3 วินาทีนะครับจะ on ได้แป๊บเดียวนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ตัดแล้วก็โชว์ Error Code เป็น E4 นะครับ ตอนนี้หลังจากที่เปลี่ยนค่าความต้านทานนะครับก็ใช้งานได้นะครับน้ำเดือด นะครับ สำหรับค่าความต้านทานที่ผมเอามาใส่นะครับก็ ผมถอดมาจากตัวนี้นะครับพอดีว่า มีอีกตัวหนึ่งที่เสียนะครับซึ่ง ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ ค่าความต้านทานที่ผมถอดมาใส่ก็ตัวนี้นะครับถอดมาจากตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแผง วงจรของยี่ห้อเดียวกันนะครับก็คือ PowerPac นะครับ แต่ว่า รุ่นจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับรุ่นตรงนี้นะครับ Serial Number ตรงนี้จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณว่าเกือบเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะแตกต่างเพียงเล็กน้อยนะครับรายละเอียดแตกต่างเพียงเล็กน้อยนะครับยกตัวอย่างสีของหม้อแปลงนะครับนี่สีเหลือง อันนี้สีแดงนะครับ ส่วนค่าความต้านทานนะครับจะเห็นว่า สีชมพูนี่สีฟ้าเนี่ยนะครับ ของรุ่นนี้จะใหญ่นะครับส่วนตัวนี้จะตัวเล็กนะครับ อันนี้คือฟิวส์อันนี้คือฟิวส์เหมือนกันนะครับจะเห็นว่าโครงสร้างคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ เอาตัวนี้นะครับมาแสดงให้ดูได้นะครับโดยที่ไม่ต้องถอดแผงนี้นะครับเพราะว่าแผงนี้ผมถอด ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็จะให้ดูโครงสร้าง ด้านในนะครับก็ ด้านในไม่มีอุปกรณ์อะไรนะครับก็มีลาย ของวงจรนะครับแล้วก็มี IGBT ตรงนี้2ตัวนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ switching นะครับ ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ เปลี่ยน แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับที่มีความถี่สูงนะครับ ก็คือหลักการทำงานก็คือรับไฟเข้ามาแปลงเป็น DC โดยใช้ไดโอด Rectify นะครับจากนั้นก็แปลงจาก DC กลับไปเป็น AC อีกครั้ง ด้วย IGBT แล้วก็ เป็นไฟ AC ที่มีความถี่สูงนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น ส่วนของ control นะครับ สำหรับโค้ด E4 ที่แสดงบนหน้าจอนะครับก็เกิดจาก แรงดันต่ำนะครับต่ำกว่าพิกัดนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้เจ้าค่าความต้านทานตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของวงจร Voltage Divider ที่เป็นตัวป้อน แรงดัน เป็นตัวรายงานผลแรงดันไปให้ IC รับทราบนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ ค่าความต้านทานเสียนะครับ feedback นะครับสัญญาณ feedback ที่ป้อนกลับไปก็ผิดพลาดนะครับก็เลยทำให้เครื่องนี้แสดง Error ออกมานะครับ โอเคครับสำหรับรายละเอียดคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ